ค่ะเมนูที่สองนะคะ วันนี้เราทำกับข้าวสองเมนูนะคะ เก็บอาหารเหลือมาทำนะคะ อ่าเป็นปลาเผานะเป็นปลาเผาใช่ไหม
ใช่
ปลาเผานะคะ กินเหลือเสียดายนะคะปลาเผากินเหลือเสียดายเอามาต้มปลาป่นนะไปต้มป่นปลานะ เอามาต้มป่นปลาปลาป่นเนี่ยคุณแม่ทำอร่อยอร่อยแม่ทำกับข้าวอะไรก็อร่อยนะ ป่นปลาเนี่ยจะป่นแห้งนะเราป่นแห้งเราปลาปลาเผาที่เหลือนะไปต้มต้มใส่น้ำปลาร้าใช่ไหม
ใช่
ต้มให้มันสุกให้มันสะอาดแล้วเราก็ เอามา เอามาเอาแต่เนื้อมันนะคะ คลี่เอาแต่เนื้อมันนะคะ คลี่เอาแต่เนื้อมัน เพราะว่าเป็นเมนูเดียวกันจะได้กินกับผักลวก ก็จะมีซุปหมักแปบนะคะซุปหมักแปบก็เสร็จแล้วนะคะ ซุปหมักแปบเสร็จแล้วนะคะเมนูที่หนึ่งทำเองนะคะหมักแปบซื้อมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูที่ไปหนองบัวลำพู วันก่อนนะคะค่ะ แล้วก็คุณแม่ได้ผักมาจากหนองบัวลำพู มีหมักถั่วพูถุงละซาวบาทซาวบ้านเอามาขายนะคะ อันนี้ซื้อมาจากหนองบัวลำพูเลยนะคะนี่เสร็จแล้วก็ซื้อมา นี่เห็นไหมคะผัก ผักชาวบ้านมาขายตัวนี้เป็นผัก ไม่ใช่ผักกวางตุ้งนะผักกาดหิน ใครรู้จักผักกาดหินนะคะผักกาดหินใครทายถูกมีรางวัลให้อีกแล้วนะคะ ผักกาดหินเวลากินกับลาบนะคะมันก็จะหินออกจากจมูก ถ้าคนอีสานจะรู้จักนะผักกาดหินนะ เอาไปส้มผัก เอาไปทำผักส้มนะ เอาไปแกงจืดใส่กระดูกหมูเขาเรียกว่าผักกาดหินนะแต่วันนี้คุณแม่ไม่รู้จะกินอะไรซื้อมาสะอ่อนนะ ซื้อมาสองมัดมัดละสิบบาทชาวบ้านขายนะคะ สดๆจากสวนเลยกินสดมันก็จะหินออกจากจมูกนะ แล้ววันนี้คุณแม่ก็จะกินกับกับซุปบักแปบ กินมัดเดียวซื้อมาสองมัดนะคะ ซื้อมาสองมัด มัดละสิบบาทมัดบักเอฟเลยนะคะ อ่าแล้วก็จะมีผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งหมดหมดแค่นี้ใช่ไหมเมื่อวาน
หมดของป้าแดงเอาไปสอง
มันได้เอาไป ผักกวางตุ้งก็ซื้อมาจากนู่นนะคะมัดละสิบบาทอ่อนอ่อน เมื่อวานคุณแม่กินสดเคี้ยวดังก๊อบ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 นะวันนี้จะลวกกินกับป่นปลานะคะ แต่ว่านี้ลวกนะลูกอันนี้ลวกแล้วก็ อันนี้กินสด อันนั้นไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะ ผักอันนี้ก็ไปล้างใหม่ไปกินสด ล้างใหม่กินสด เดี๋ยวนะไปใส่ถุงไว้พอละใส่ถุงไว้ให้หมา
ไม่มันมีเนื้ออยู่
ไม่เป็นไรตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เราเอา เอาพริกป่นมาใส่น้ำสักหน่อย อันนี้ป่นปลานะคะ สมัยแม่น้อยๆจนจนนะคะ ป่นปลาเนี่ยปลามีตัวเดียวมาป่นนะใส่น้ำเยอะๆเวลาใส่ข้าวเหนียวจิ้มลงไปต้องเอาไว้แช่ไปนานๆนะเพื่อ ให้น้ำมันดูดเข้าข้าวเหนียวแล้วก็มากินนะโอ้ตอนยังเด็ก ตอนนี้ก็ยังชอบกินอยู่ เอาพริกป่นมาใส่ พอแล้วล่ะเอา
ให้อันนี้ให้เอาให้มาแล้ว
เอามาเอาถุงมาใส่ เอาถุงใส่ไว้อันนี้นี่
ใช่เลยเอาให้มาแล้วเนาะ
เออให้หมดเลยหมดเลย เอาไม่รู้นะใส่นี้
อันนี้ล่ะ
อันนี้ของให้หมดเอาถุง เอาพริกป่นมาใส่นี่หน่อย เอาพริกป่นใส่นิดนึงนี่โอ้ยคือเหลือหน่อยแต่พริกป่น
เอาแล้ว
อุ้ยใส่เบิ้ลกระเพาะแล้วเนาะอ่ะพอ ไม่ใส่หมดหรอก ยังไงพริก จะได้ ไม่ตำมะละกอไม่ตำหรอกเนาะ
ไม่ตามแล้วแม่กินไม่หมด
มันหลายอย่างพอเนาะ
ถ้าสองคนกินเลย
เดี๋ยวเราก็ไปงานแต่งอีก
กินแต่ปน กินแต่ปนปลาแล้วเอาไม่กิน
กินป่นป่าครับอัน ก็คือบอกแปบเลยเนาะ
จ้า กับผักลวก เขาก็
มาเอาน้ำปลาร้าที่เราต้มมาหน่อย อันนี้ไปไว้ตู้เย็นนะ ไปไว้ตู้เย็นอันนี้ไปไว้ด้วยนะ แต่ว่าสรุปว่ามะนาวไปไว้ตู้เย็น
มะนาว
อันนี้ไปไว้ตู้เย็น
มะนาว
ไปไว้ตู้เย็น
ผักอะไร ลวกมันมั้ง
ผักนี้ลวกผักนี้ลวก ผักนี้กินสดผักนี้กินสด นี่น้ำปลาร้า ใส่ป่นปลา และแล้วเราก็ได้ปลาป่นที่ อร่อยนะคะ ใส่น้ำปลาทิพรสนิดหน่อย ใส่น้ำปลาทิพรสนิดหน่อย ใส่หอม เผื่อเอาถ้วยมา อันนี้ก็เยอะอีกแล้วเผื่อเอาอะไรมาแบ่งก็เยอะได้เยอะๆเนาะ
อะไรแม่
ได้เยอะๆเอา
เดี๋ยวใส่ถ้วย
เอาจานมาใส่
ใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ไว้ใส่จาน อ่ะ
ใส่ถ้วยที่ใส่จานใส่ถ้วยเหรอ
ใส่ถ้วย
โอ้ได้เยอะมาก
พอ
นี่เราปองมาใส่ไว้เยอะ อันนี้ก็เป็นป่นปลาที่อร่อยนะอันนี้ปลาป่นนะ ปลาป่นจากปลาเผาที่เรากินไม่หมดนะคะเห็นไหมคะเราไม่ต้องทิ้งนะคะ ปลาป่นนะ ปลาป่นจากปลาเผาที่ เรากินไม่หมดอยู่กับหัวอะไรเราไปต้มนะไปต้มน้ำปลาร้าแล้วก็มาทำป่นปลา อร่อยมากนะคะปลาป่นนะปลาป่นนะอร่อยมาก วันนี้คุณแม่มีเมนูอยู่สองเมนูแล้วก็เหลือด้วย เหลือไว้ให้คุณจันออกมากินแต่วันนี้คุณดอยน่าจะไม่มา
ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้เผื่อมันกิน
หนูล้างอาหารเสร็จแล้วก็เอาผักไปล้างมาลวกจบ
อันนี้เก็บเอาเก็บไปเลย สำหรับคลิปป่นปลาปลาป่นนะคะก็เดี๋ยวคุณแม่จะทานข้าวอร่อยอร่อยเลยนะคะกับ ซุปหมักแปะกับปลาป่นนะคะกับผักลวกนะคะกราบสวัสดีนะคะคลิปนี้นะคุณแม่ก็จะได้จัดของนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เมื่อวานก็ไม่มีคนเลยค่ะเงียบ วันนี้ก็จะจัดของส่งให้ เอฟ ซี ทั้งหมดเลยนะคะขอให้ เอฟ ซี สายบุญมีร่างกายแข็งแรงนะ อ่า เมื่อวานคุณแม่ไปคุณแม่ก็ซื้อมันมาเนาะสุกหรือยังมัน สุกแล้วสุกหมดแล้ว อันนี้สุกยัง สุกแล้ว น่าจะสุกแล้วแหละเนาะเผือกนะ สุกแล้วนะ
ยัง สุกแล้วจะได้ลวกผัก
เดี๋ยวก็จะได้ลวกผักอันนี้มันนึ่งนะคะ มันนึ่งคุณแม่ไปไปบนภูนะเขาเห็น อ่ามันมันแก้วนี่พี่ชายปลูกเองนะคะเป็นมันญี่ปุ่นปลูกเองนะคะอร่อยอร่อยแล้วเป็นหัวดำๆเป็นมันแซงนะเป็นมันแซงเป็นมันเป็นมันแซงเกิดตามป่านะคุณแม่ชอบกินของป่าคุณแม่ก็ซื้อมานะคะ อ่าโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยนะคะซื้อมาเยอะเลยนะคุณพ่อบอกซื้อมาหลายเนี้ยเอามาเก็บไว้มันไม่เน่านะคะเวลาเราอยากกินแล้วก็มา ยอมนะคะยอมยอมแปลว่าแบ่งนะยอมกินอ่าภาษาอีสานเรียกว่ายอมกินนะลูกเด้ออย่ากินหลายเด้อยอมกินนะลูกอ่ายอมกินแปลว่าไม่ใช่ไปยอมกินนะคะยอมกินแปลว่าประหยัดกินแบ่งกินทีละน้อยนะคะเห็นไหมคะแบ่งมานึ่งทีละน้อยๆนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะเมนูนี้คือเมนูป่นปลาทูนะคะป่นปลาทู ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ